ไอ้สัมภาษณ์หน่อยครับความรู้สึกเป็นไงครับ
รอรอมาเจ็ดปีแปดปี
โอ้ยใจสั่นเสียงเสียงสั่น
ห้าปีเจ็ดปี
ใจสั่นเลยโอ้โห
โอ้มันอยากได้มานานนะมันรู้
โอ้
โอ้โห
สีหน้าดูสีหน้า
โอ้โห ได้มาไงโอ้โห
ความภูมิใจนี้เป็นไงครับ
มันมันเซอร์ไพรส์อ่ะมันสไปเซอร์ไพรส์เลย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่แสมสารนะครับ เรากำลังจะลงเรือไปตกปลากันนะครับ ก็วันนี้โอ้โหดูจากคลื่นแล้วดูนิ่งดีฮะแต่ว่าไม่รู้ข้างนอกจะเป็นยังไงแดดก็แรงใช้ได้เลย ก็ตอนนี้ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะแต่ว่าผมเริ่มเห็นเรือแล้วผมก็เริ่มจะมาแล้วเหมือนกันนะ เริ่มจะมาแล้วเหมือนกัน เริ่มคลื่นไส้แล้ว แต่เดี๋ยวดูกันว่า วันนี้จะไปยังไงนะฮะนู่นน้าแดงโบกมือนู่นนะฮะนี่เอ่ยนะฮะ สมาชิกเราวันนี้พี่เจี๊ยบนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งใส่หมวกนั่นน้องวินนะครับ ก็ห้าคนครับพร้อมบุกตะลุยฝ่า วิบากกรรมวันนี้ <laughs> เรามาดูว่าเราจะได้ปลาเยอะแค่ไหน เราต้องให้อาหารปลาก่อน สั่นทั้งตัวแล้วนี้ สั่นทั้งตัวแล้ว
หน่อปลาในตะกร้าก็สั่นรอพี่แล้วนะ
เช้านี้เราเลือกที่จะกินโจ๊กมานะเพื่อจะการคล่องคลอ
ฮือ
เออเตรียมน้ำเปล่าให้หน่อย
เสร็จไปหนึ่ง <laughs> มีคนวาก อะไรอ่ะ
ให้น้ำแบบนี้เหรอ
<laughs>
น้ำแบบนี้ดีไม่โดนหัว
ให้น้ำแบบนี้เหรอ
โดดลงไปเอาในน้ำพี่
ดีไม่โดนหัว
โอ้โห
เอาเข้าไป
สุดยอด
โอ้ นี่เราเดินอยู่กลางป่านะผมวิ่งขึ้นต้นไม้เลยกลัวเสือ
โคตรวากอ่ะ
นึกว่าเสือโคร่งเลย ฮะนึกว่าเสือ วิ่งหนีก่อนแล้วที่ไหนได้พวกกันเองพวกดีกว่าครับ
หืม
ที่ไหนได้พวกกันเองพวก
หนักหน่วง
ไม่กินเลยเหรอปลา
<laughs> สภาพอะ เออ
โอ้ย
ขี้มงขี้มูก
ยอดปะ
ไอ้ที่ขน ลอง
Very good
แล้วใหญ่มาก
<laughs>
เออทีนี้นี้มันขึ้นมานั่นน่ะเห็นสีขาววับเลย
เออสายใหญ่เก็บ
นะโอ้โหไหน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 เห็นแล้วโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยว
สายอย่าหลุดนะ อยู่แล้วคอยปั่นช้าๆไม่ต้องเร่งเพราะว่าปั่น
เดี๋ยวเย็นเอ๊ะเดี๋ยวระวังเดี๋ยวเขาเขาถือถือไว้ข้างบน
พอเร่งเร่งแล้วอัดแรงมันหลังมันก็หลุด
อย่าอย่าไม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวไปเผลอไปเหยียบเอออย่างนี้ อย่างนี้
ไปไป
โอ้โหไหนไหนไหนเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้เห็นป่ะ
โอ้โห
โอ้โหเห็นป่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
เห็นป่ะโอ้โห
โอ้ยได้จะได้แล้วจะได้แล้วตาย
โอ้โหสิบสิบกิโลเหรอ
โอ้ ย
โอ้โหเจ็ดกิโลเอาเอา โอ้โห นะนะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย ไหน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 
ห้าโล
สุดยอด
นี
อยู่
่
เอ้า
นี่โอ้
ขอบคุณสาย
ย
โอ
ฝีมือจริ
้
งๆโอ้
อือหือ
แดกไอ้เกย
โห อัดสบายแล้ววันนี้
อือหือ
ฮะ
ของจริง
แดกไอ้เกยแดกไอ้เกย
ขอจับหน่อย
ระวังฟันนะนะฟันนะ
ฟันระวังฟัน
โอ้ยเดียวนิดเดียวเอง
โอ้โหนี่เออเกี่ยวปากหน่อยได้ไหมนะ
โอ้ย เกือบโดนฟันมันน่ะ
เหรอ
ลุย
เออเออใช่เนาะโอ้โหนี่ใช้
เห็นไหมเกือบโดนฟันใช่ไหม โอ้โชคดีมากเลยอ่ะโอ้โห
เอ็นทำอะไร
ไหนถ่ายหน่อยเอ้ยถ่ายหน่อยโดนฟันตรงไหน
สุดยอดเลย
นิดเดียวเอง
เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์ก่อน
อินซี
อินไฟเลยนะ
สีครับอินซี
เดี๋ยวหั่นแว่นแว่น
ไซส์นี้ด้วย
ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่เราเคยได้อินทรีขึ้นเรือมา
ห้าโลถึงไหมสาย
ห้าถึงครับประมาณห้า
ห้าใช่ไหม โอเค
โหสุดยอด
ห้าโลพอดีอ่ะประมาณนั้น
ได้ได้อินซี
ครั้งแรกที่เราได้อินทรีขึ้นเรือมาครับ
เล่นสมือผมสั่น
สวยงามสวยงาม
กลัว
โอ้ขอบคุณสาย
กลัว
สวยงาม
กลัวกลัวมันกลัวมันขาด
ใช่กลัวมัน
โอ้โหมันสวยงามมาก
มันสายเล็กนิดเดียวแล้วดูเบ็ด
ไม่ใช่อุปกรณ์มันนะ
แล้วเบ็ดตัวเดียวด้วย
ไม่สวยงาม <laughs> คนสร้างภาพ <laughs> กดพอวินถ่ายแม่งไม่แดก
โอ้โหสาย มาทั้งชุด
โอ้นี่แฮนพี่เจี๊ยบหน่อย
อืม ไหน นี่นั่นนะ
ถ่ายพี่เจี๊ยบหน่อย
อินซีเหรอ
ถ่ายถ่ายหลายคนเนาะอ่ะพี่ก๊อฟก็ติดอ่ะ
ติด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 
เออไป
เออ เออ
พี่แอบมาปลาเกี่ยวปากมันเมื่อกี้โยนไว้มันอ่ะ
เออเอ้ยโอ้ยดีดีดีโอ้หนูหนูสู้มากลูก
เฮ้ยเบ็ดมันอ่อนไป
โอ้ โห โอ้โห
ยกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวไงดีไหม
โอ้ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ สายสวยสายสวย โอ้ดีมีธรรมชาติ
แขนบังหน้าพี่
สวยครับสวยครับสวยครับ
อ๋อนั่นนั่น
โอ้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 
ดิ้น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 
โอ้โอ้โอ้
อ่ะปลดปลา
สีขนสีขน โอ้ยแหลมแหลม นะ อืม สวยงามนี่นี่
โลนึง
ข้างปานอยู่ดีก็โผล่มาครับ
ข้างปานก็แบบ
ตัวเป็นโล
เขาไม่รู้อะเรื่องผมไม่รู้อะ
อือหือตัวบัลเริ่มเลย
ผมมันมันจุด
ตัวอะไรนะ
มันมีจุดอะ
บัลเริ่มเลยบัลเริ่มเลยข้างปาน
อ่ะโอ้โห
ยอดยอดผลงาน
นี่ผลงานผลงาน
ผลงานดีครับ
นี่
นี่ครับอือหือ พอมันถูกแร่อย่างสวยงามแล้วมันก็น่ากินชะนี้เอง สุดยอดไปเลย หน้าตา
ซีฟู้ดอะเจี๊ยบ
อ่าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอชิมกัน
ปลาด้วย
ถ่ายไว้ครับด้วยนะ
มีเรื่องเบอร์ไหนคิดดู ร้านอาหารห้าดาวนี่ถอยไป นี่มากินบนเรืออย่างนี้ อืม สุดยอด โอ้โห
หอมด้วย
ดี ดี
นี่นี่แบบ burn แบบ burn ไต่ burn มาให้โอ้โห
ครบ ชุด
โอ้ย
ไม่ว่าจะเป็น
โอ้ย
แบบซาซิมิหรือแบบ
จาน
อ่า burn ไฟนี่
เสียอย่างหนึ่งไม่มีผัก
อ่า
เอออ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เอาซี
อ่า
อ่า
ฟู้ดแต่มีถ้วยเล็กๆมี
นั่นสิ
เนี่ยก็เปิดเปิดนี่เลยไหมเหรอ
ถ้วยกาแฟ
ถ้ามันจิ้มมันยาก
โทษ
เอาถ้วยกาแฟ
เออก็ต้องไปมา
โทษโทษโทษ
หรือเอา
เอาเอ๋ย
โทษค่ะ
เดี๋ยวตัด
ชิมหน่อยเอ๋ยชิมหน่อย
ตัดตูดขวด
อืม
แก้วกาแฟนะ
คือตัวเนี้ยคือเบอร์มากอะ
เบอร์มาก
เบอร์ง่วงเบอร์
โอ้โห
นะครับ
ได้นะ
ตรงไหนเดี๋ยว
เอาตะเกียบไหม
เอาเอาเอา
อ่า อ่า
มีของดี
ร้องเป็นเสียงเดียวกัน
อ่า
แม่ไต่ก็
นี่
เก็บไว้
นี่ครับเอา
อืม
ลุย
อ่ะ
ไง
แบ่งมา
เอาให้เต็มที่
อ่า
เอาไหน
เป็นไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับเอ๋ย
อืม
แจง
สุดยอด
เอ้ยซีฟู้ดอะซีฟู้ดเปิดซีฟู้ดดิ
ลองบ้างดี
ที่พูดโอ้ยวินเขาไม่ได้ให้ถ้วยเองมาเอาถ้วยใส่ซีฟู้ด
ไม่ก็เอาใส่อ๋อ
แต่ยัง
ไม่จะเอาปลาใส่ให้ลุงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องเอาเออเดี๋ยวจิ้มเอง
ใส่ซีฟู้ดใช่ไหม
อืม
ซีฟู้ดอยู่ไหนวะ
อืม
อ๋อ
นี่มันเด้ง
ไว้จิ้มใช่ไหม
เนื้อเนื้อมันแบบนั่นมากเลย
อืมอืม
ใส่ข้าง
อืม
อืม
จานปะ
ความ burn ดี หอมมาก
อืม
ดีมาก พี่เป็นทั้งเชฟและไตในเวลาเดียวกัน
เอามา
เสียดายครับที่ไม่ได้บอกผมไม่งั้นนะ
โอ้
อาหารจะออกมารูปแบบนี้สวยงามกว่านี้อีกสองเท่าอ่ะ
อืม
โอ้โห ไหนซีฟู้ด
อืมจิ้มไข่จิ้มไข่จิ้มไข่
เคยลงเฟซอ่ะ
ไข่ปลา
จานอย่างงามเลย
อืม
โอ้ย
อืม
กำลังหิวโอ้โห
ไงครับไงครับฟื้นเลยไหมครับ อืม ของก็ดี มันสดจริงอะ สดกว่านี้ก็คือต้องลงไปกินในน้ำแล้ว นี่ซีฟู้ดซีฟู้ด
อืม โอ้ยเอา
อืม
ตายละ โอ้อะไรกัน
อืม อยู่บนเรือนะลองบางทีเราเรียกไม่ได้นะ บางทีก็เป็นขาอินบางทีเป็นขาเอา
ตอนนี้เป็นขา
ตอนนี้เป็นขาเป็นขาอิน
แล้วตอนเช้าอ่ะ
เป็นขาเอา
อืม
เอาอะไรพี่ เอาออก
เอาออกเอาออก อืม ลองตัวเบิร์นหน่อย
อืม มันก็อร่อย ไม่ burn ก็อร่อย
อันนี้เป็นสุกได้ไหมสุกได้นะครับ
แบบสุกๆดิบ
อืม อืม
คนต้องการทำลายสุขภาพ
สำหรับคนที่สงสัยนะครับ เรือลำนี้ไม่มีห้องน้ำ
มีอะไรโดดลงน้ำครับ
มีอะไรโดดลงน้ำอย่างเดียว
ๆอืม
ก็ให้จินตนาการเอาเองนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อร่อยอร่อยอร่อย
เพราะผมบอกให้เก็บ
เฮ้ย อะไรนะกลับบ้านอยู่แล้วไหนสิไหนสิ อะไรนะกลับบ้านอยู่แล้ว ไหนไหนไหน
บ้านนี้ครอบครัวเล็กเนาะบ้านเราครอบครัวใหญ่ใหญ่มาก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้นะครับเราคาดการณ์กันว่าจะเป็น ปลาอินทรีตัวที่สองของวันนี้นะครับ ตกกันมาประมาณ ห้าหก ปีไม่เคยได้ วันนี้มาเรือไต่นะฮะได้ตัวแล้วตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่ง อันนี้กำลังจะกำลังจะกลับกำลังคิดว่าเอ๊ะมัน จะเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกสักรอบไหมวะ
อยากเล่นหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวพลาดอย่าเลย
อยากอยากอยากอยู่
อุ้ยดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บตัวนี้ไว้ก่อนได้ปะ
เอ้ย
แล้วตอนพี่เขาตกขึ้นได้เรามาเทียบกัน
เออเอาเอ้ยเอ้ยโชว์นี่ผลงานโอ้โห
โอ้ไอเราดีใจมากแบบหุ้ย
เอ้ย
พอตกไปแล้วเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากเล่น
ใช่ไหมไม่ใช่
เอออยากได้จนไม่อยากเล่น
อยากเสียเพิ่มเลยเลยเจี๊ยบเอาเอาได้ดีกว่าเจี๊ยบ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ชัวร์ดีกว่า
ดูฝีมือหน่อย
เพราะว่าเราอยากได้ไง
เอออยากได้มากกว่าอยากเล่น
โอ้ยเราจะได้ตัวที่สองในวันเดียวเลยเหรอวะ อะไรแต่มันจะดวงดีเบอร์นั้น รอดูกันนะครับ
เอาแล้วมัน
ขึ้นมาเป็นในป๊อตนี่ช็อกกันหมดเลยนะ
ผมกำลังยกเหยื่อขึ้นอ่ะมันบุ๊บ
เออมันมา
เห็นเลยผมเห็นจะจะคาตาตัวเองเลย
อ๋อเห็นเลยว่าเป็นว่าเป็น
ว่าอินทรีเลย
อินทรีเลยอ๋อ
กำลังยกเหยื่อขึ้นเลยบุ๊บเลยอ่ะ
โอเค
อ๋อมันมันปุ๊บเลย
มันลอยอยู่ตรงนี้
ทีนี้
เหยื่ออยู่ข้างเรือแล้วเนี่ย
เหลือแค่ว่าเป็นเอ่อว่าเอาขึ้นได้หรือเปล่า ตอนนี้เรารู้สายพันธุ์แล้วว่าเป็นอินทรีแน่นอน ขึ้น
ใช่ใช่ไหม
แล้วใหญ่ด้วยดิ
ขึ้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
โอ้โหเสียง
แล้วมี
ไม่กด
เพราะจังเลย
แล้วมีถึงสิบด้วย
โอ้ยสิบ
จริงอ่ะ
จริงเพราะเห็นแล้ว
โลเลยเหรอ โอ้โห
มีอะไรติดนะคะ
สิบโล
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 โอ้
ใหญ่กันนี่สองเท่าอ่ะ
เพราะเห็นแล้วอ่ะ
ตัวกว่าไหมตัวแรก
โอ้
ตัวแรกที่เราได้มาห้าโล
ห้าโล
อันนี้น่าจะใหญ่กว่าเท่าตัว
เพราะเห็นแล้วอ่ะ
โอ้เอาเว้ย
โอ้สุดยอด
ลุ้นน่าดูเว้ย
อุ้ยค่อยๆ
ตื่นเต้นอ่ะ
แค่ไหนไม่เอา
เดี๋ยวเผื่อมันง้าง
ตื่นเต้นแทนพี่เขาเลย
การมันมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราเล่นเรื่อยๆ
ยัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะเล่นไหมล่ะ
ไม่
ไม่ต้องรีบ
เอาเอาเอาได้ดีกว่าเจี๊ยบเอาได้ดีกว่า
ไม่มั่นใจ
เอ้ยห้ามมันไว้ก่อน
ไม่เอาไม่เอาเจี๊ยบอย่าอย่า
เออไม่ได้เล่น
ห้ามมันไว้ก่อนนะ
เอาได้ไว้ก่อน
เอาได้ก่อน
ขอขอตัว
อย่าหาทำดิ
เฮ้ยถ้าถ้าสามตัวให้เล่นอ่ะ
นี้ขอ นี่แล้วสามตัวให้เล่น
โอ้ย
สองตัวไม่ได้ไม่ได้
เยอะไป
นานๆจะได้สักที
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปบิ้วเขาเขามืออาชีพปล่อยเขาพี่เจี๊ยบ
เฮ้ย
เราอะตื่นเต้นเราอะ
ไปนั่งรอพี่ไป
เราอะตื่นเต้น
โอ้ย
ไหนไหนลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ขอลุ้นหน่อย
ขอโทษ
เราคาดหวังมา
เฮ้ยเราจะได้ตัวที่สอง
ห้าปีเจ็ดปี
วินาวินาทีสุดท้ายอ่ะ
เออ เราจะได้สอง
เราได้
เรา
ตัวในวันเดียวเลย
วันนี้
เราดีใจสุดสุด
มันจะเกินไปเปล่า
ลบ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 เร็ว
ยอดแล้วตัวหนึ่ง
ลบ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 
เร็วลบลบ
ไปแล้วลงแล้ว
ลบเร็ว
กระโตกกระตากทั้งลำ กระโตกกระตากทั้งลำ
หลบหลบหลบมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งหลบหลบหลบ
โอ้โอ้โอ้
ลบ
เอาเอาตากล้องตามไปดู
หลบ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 
ติดเครื่องตาม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อต้องติดเครื่องซ้ำ
มันจะหมดรอบ
อ๋อเหรอ
โอ้ต้องขับเรือตามเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวเพื่อนหมดรอบ
โอ้โหหมดลอกเลยเหรอเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว เอ้ตายต้องขับเรือตามแล้ว
เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อเผื่อเฉย
อ๋อ
อ๋อติดเครื่องไว้ก่อนใช่ไหม
เพราะมันเหลือประมาณสามสิบเมตรเอง
โอ้โห
ใช่
นี่ แล้วล่ะลุ้นระทึก
รถ
ก่อนกลับอะดรีนาลีนทุกคนหลั่งกันเต็มที่ครับตอนนี้
ใช้แล้วอ่ะ ไม่
โดยเฉพาะไต
แม่
ไม่ใช้แล้ว
อะดรีนาลีนหลั่งกันตลอด
กำลังจะตามเลย
จะตามไหมฮะ
ใช่กำลังจะตามเลยมันยอมซะแล้ว
เออไว้
เออ มันยอมไหมฮะยอมไหมโอเคยอมแล้วเอายอมเอาเอาเอาเข้าเอาขึ้นเลย
เวลาต้องมาจัด เรายอมออกมาบ้างใช่ไหม
อืม
เออ
ยอมต้องไปบ้าน
ไปพี่เจี๊ยบถือตะขอรอเลยนี่ไง
ยัง
เอาเหรอยังเหรอ
ยังยังยัง
สิบนาที
อีกยาวเลยอีกยาวอีกยาวไกล
ยาว
ยาวไกลแล้ว
โอ้โหดูดิเกือบหมดลอกอะ
เนี่ย สามร้อยเมตรอ่ะ
โอ้โห
โอ้สามร้อยเมตรเลยเหรอ
เกือบหมดอ่ะ
นู่น
โอ้ย
อ้าวมันตายแล้วสิ
อยากได้ อยากได้มากกว่าอยากเล่น
นี่
โอ้เหมือนกันแต่ว่า
ขึ้นน้องขึ้นมาแล้ว
อืม
ถ้าตายปั่นขนาดเนี้ยขึ้นกำลังขึ้นอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่มีสู้แล้วนะตอนนี้
มันเป็นทางของเราแล้ว
นี่ทางเราแล้วดิ
อ่านี่ นี่
ยอมนะมันยอมใช่ไหมยอมไต่ใช่ไหม
สุดยอด
แต่ขออยู่ตรงคันเร่งอ่ะ
อ่ารู้แล้ว
เอาออกมา
เอาเลยไหม
เอาออกมา
เปรียบหัวเอ๋ยเป็นพอ
อันหนึ่ง
เอามาถือไว้
เออถืออีกคนหนึ่งคอยถือ
อ่าถือไว้นะ ระวังเหยียบระวังเหยียบระวังโดนไต่ ไหนงามๆไหนไต่ของงามๆเฮ้ย
อยากร้องไห้ตาย จริงๆ
จะร้องไห้เลยเหรอ ไหนสัมภาษณ์หน่อยครับความรู้สึกเป็นไงครับ
ซึ้งใช่ไหม
รอรอมาเจ็ดปีแปดปีเออห้าปีเจ็ดปี
โอ้ยใจสั่นเสียงเสียงสั่น
เสียงสั่นเลยอ่ะ
ใจสั่นเลยโอ้โห
โอ้มันอยากได้มานานนะมันรู้เสียดาย
โอ้ โอ้
ให้
อยากได้มากกว่าอยากเล่น
อ้าวมีใครเล่นบ้าง
โอ้โห
ไม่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 
ไม่ไม่
เราอยากได้มากกว่าอยากเล่น
คนอยากได้มากกว่าอยากเล่นค่ะ
ไม่กล้าแม้แต่จะจับ ไม่กล้าแม้แต่จะจับคันครับตอนนี้โอ้โห
กลัวพลาดเลยกลัวพลาด
พลาดเอ
น้าแดงรอมากี่ปี
ฮะโอ้โหนานพอๆกันละ
เออพอกันแหละ
กี่ปีประมาณประมาณ
ฮะ
เจ็ดเจ็ด
คร่าวๆ เจ็ดปี
เออก็เรามากี่ครั้งอ่ะอุ้ยตลอด
โอ
เจ็ดปีเจ็ดห้าปีเจ็ดปีได้นะ
้ ห้าปีเจ็ดปี
เออ
เรา
ฮะ
เราก็พอกันอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันยอมง่ายวะ
เราก็รอพอกันอ่ะ
ไต่ไต่กำลังจะทำความฝันของนานาเป็นจริง
เวลาจะไต่ไต่ไต่อย่าพูดอะไรให้มัน
เฮ้ย เฮ้ยใจคอไม่ดีเว้ยเฮ้ยใจคอไม่ดีเว้ย
เฮ้ยมันยอมง่ายมัน
น้ำตาจะไหล
ยอมง่าย
มันยอมง่ายเกินไปสงสัยจะไม่ถึงวะ
ตาจะไหล
อ้าวเวรละ
เถิง
อืม
โผยังโผยังเห็นขาวๆบ้างนะ
เอ้ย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 
โอ้
ยัง
อีกยี่สิบ
ยัง
ไปไปส่องใต้น้ำด้วย
เมตร
อีกยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเมตร
เอา
เอ้ามาแล้วฮะเหลืออีกห้าเมตร
เอาเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
หนังยางมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
วินเตรียมส่งเอา
ยังไงดิยังไง
เตรียมโมได้เลย
ด้ามส่งส่งด้าม
เฮ้ย
ยังไง
ให้เขา
ระวังอย่าอยู่ฝั่งเดียวกันนะเรือ
ส่งด้ามให้เขา
เออเรือเรือเรือ
พลิกนะ
เวลาเวลานั่นแหละเออ
เรือ ถอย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 
พุ่งเออนั่นแหละ
ไหนครับ
เหมือนอย่างนั้นแหละเออส่งเวลาถึงเวลานั้นแบบนั้นอ่ะ
เห็นยังไหม ขาวขาวไหมขาวขาว
แต่แต่ก็จับได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไปข้างเดียวกันหมดเอา เดี๋ยวตกน้ำตกท่ากันมั้งเหรอ
ระวังระวังมือถือตกนะเอ๋ย
ระวังนะงานอยู่ในนั้นหมดเลยนะ
โอ้ยมีกลุ่มปลาเล็กๆมีกลุ่มปลาเล็กๆด้วย
ทำดูดิ
งานผมอยู่ในโทรศัพท์หมดเลยนะ
พี่อย่าพูดงั้นดิ
นี่
เฮ้ย
ยัง
โอ้โหเห็นแล้วขาวๆ
โอ้
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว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 
โอ้เห็นแล้ว
นี่ขนาด
ตัวใหญ่มาก
เห็นขาวเลยขาวแล้ว
ค่อยๆเลี้ยงนะไต่ค่อยๆเลี้ยงนะ
ขาวเลยแบบ
นี่ขนาดไกลๆนะเนี่ย
ไปไม่ได้แล้ว
ค่อยๆเลี้ยง
ไต่ไต่เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนไต่เลี้ยงก่อนเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้น
ไปดูเลย
อยู่หลังแล้วอยู่หลังเรือแล้ว
มาก็ดู
เอามาแล้วมาด้านนี้
อยู่หลังเรือแล้วไปโน้นแล้วไปนั่นละ
โอ้ย
นะ
เอา
ขาวเลยอุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยง
อืม
นาทีระทึกขวัญครับผม
ให้ผมพ่วงไหม
เฮ้ยอยากมีส่วนร่วม
สายพ่วงโอ้ย
นี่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 ไปไหนไปไหนแล้วไปเฮ้ย
เฮ้ยเกี่ยวท้องนี่
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไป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 แล้ว
อุ้ย โอ้ยใหญ่อะเนี่ย
ท้องเหรอ
เจ็ดแปดโล
โอ้เจ็ด
อ่า
ลดลงแล้ว
แปดโลได้
จะกี่โลก็ช่างเถอะ
ลดลงแล้วตอนนี้ไม่สำคัญแล้วขอแค่สายพันธุ์ใช่
ลดลงแล้ว อืม
นี่นี่นี่
เปิดดูหน่อย
โอ้ย
อ่าเราต้องพิลิพิไลกันนิดนึงนะครับ ไม่ได้จะหาเจอกันได้ง่ายๆอินซีเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะจับกันง่าย
เออ
เออไม่ใช่
อีซีไม่ได้อยู่บนฟ้าพี่
เฮ้ย เจ็ด
ไปลงน้ำลงลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย
นี่อันนี้เจ็ดปีมีครั้ง เจ็ดปีมีครั้งแต่ว่า
ๆลงน้ำไปเลย
พรุ่งนี้
พวกนี้โคตรเก่า
เอ๊ะโดนไล่นะ
เจ็ดปีมีครั้งแต่ว่าเจ็ดปีนี่คือ อันนี้คือได้สองตัวในวันเดียว
เจ็ดปีที่รอคอย
เออได้สองตัวในวันเดียวดูน้ำดู
แล้วตัวใหญ่
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้ำตา ดูน้ำตา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง้
เอ ย
มันยังไม่ขึ้นเรือ
แล้วตัวใหญ่ด้วย
เอ้ย
อย่าพึ่ง
มันมีโอกาสได้
อืม
ใช่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอกาสพลาดได้ตรงเนี้ยแหละ
อ๋อโอเค เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ระวังก๊อกสองนะ
ทุก
ใช่
เห็นมันมา
อย่าง
นี่ไง
เงียบๆอย่างเงี้ย
ห้าโมงห้าเมตรห้าเมตรมาสองรอบแล้วอ่ะ
ทุกอย่างอยู่ในมือ
มันเหมือนน้ำปลาน้ำจืดใช่ไหมมันเห็นก๊อกสองมันพรวดเลยนะ
ไม่ทีนี้
จริงๆ
อืม
ทีนี้ก็วิ่งไปดีแล้ว
แล้วอ่ะ สายผมมาเอาอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเบ็ดอ่ะมัน
ได้มันจะง้างจะอะไรไหม
จะอยู่หรือเปล่าไง
จะติด
นั่นแหละ
ใช่
ที่ไหนอ่ะ
สายผมเอาอยู่อยู่แล้ว
เนี่ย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 
อืม
โอ้วิ่ง
อย่าอย่าอย่าแรงอย่าอย่าอย่าไปนั่นกำลังกับมัน ตกปลาเข้าไป
ห้าเมตรเองเนี่ย
ห้าเมตรใช่ไหมอ๋อ
แต่หลายรอบสักทีหลายรอบแล้วเนี่ยหนังยางเนี่ย
ใช่ห้าเมตรห้าเมตรมาสามรอบแล้วเนี่ย
เออไหนกัน
หนังยางอะห้าเมตร
อ๋อหนังยางห้าเมตรเหรอ
ถ้าไปหาเหยื่อ ไปหาเบ็ดอะ
นี่คือ นี่คือตัวไหนอะ
ไปเบ็ดไปเบ็ดเออไปเบ็ด
ไปเกี่ยวหนังยาง
ยางเข้าเข้าออกมาหลายรอบแล้ว
เออหนังยางตรงที่เขาปลูกตะกั่วใช่ไหม
ผูกทุ่นเนี่ย
เออ
ทุ่นด้วยเออโอ้ทุ่น
ลงลงไปอีกอะเออ
สองวาสองวา
เหลือเชื่อเว้ยเก็บแล้วอ่ะ
ใช่นะคามือ
เก็บแล้วอ่ะ
อืม
เลยก็คิดว่ากลับบ้านแล้วไง
เก็บแล้วอ่ะ นึกว่าสายหลอกเหรอทีแรก
เออ
อันนี้ลินหลัง
แล้วแรกนึกว่าหลอกอะ
อันนี้ลินหลังกันทั้งลำตอนนี้
ผมได้ยินลอกวิ่งออกมาใช่แล้ว
เออไม่ตอนแรกนึกว่าหลอก
ลอกร้องขนาดนั้น
นี่นี่อยู่ในน้ำก็งงแบบจริงเหรอ
ตอนหลังเลยลอกวิ่งอะปี๊ดอะ
เออ
อืม
แล้วแบบจะมานึกลอกวิ่งเหรอหืม
ตั้งนานไม่กิน พอผมเก็บอ่ะ
เออพอเก็บปั๊บ
เออ
พอเก็บอ่ะแม่งกิน
มันคล้ายๆ
เพนินเตอร์ครับ
ยอด
ได้เป็นอินเตอร์อยู่ได้อยู่แล้วนี่ถ้าเบ็ด ถ้าเบ็ดดีๆนะตัวเบ็ดดีๆก็อัดได้นะ
เบ็ดสี่ตัวเบอร์สิบมันก็ดีอะครับแต่ว่าเราเรามันคือเราต้องการไง
อืม
เราเลยต้องค่อย
ใจเย็นเราใจเย็น
ใจเย็น
โอ้ตัวใหญ่มาก
ๆใช่
วินดูไต่ไว้นะเดี๋ยวไต่ป้าคัน
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
้
เฮ้ยเป็นสิบว่ะเกือบรวมรวมสิบแล้วว่ะ
ยโอ้ย เฮ้ยเอาเอามาดูข้างบนมา
เอาเอาเอามาดู
เอามาดูข้างบน
เอามาดูข้างบน
มัน
โอ้
ลงกันแน่
เอามาวิเคราะห์ข้างบน
เออ
โอ้โห
เออ
เอาเอา
ยอมไหมไม้นี้ยอมยัง
โอ้ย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 
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่
โอ้ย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 
เฮ้ย
มากเลย
เอาไว้เอาไว้เอา
สิบ
ตัวใหญ่มาก
ไว้เอาไว้
สิบโล
โอ้
โอ้
ยโอ้
เฮ้ย
ย
แต่ช่วยแต่ช่วย
โอ้ ย
โห
ว้าวว้าว
สิบโล
ว้าว
ไหนถ่ายรูป
ยอด
โอ
โอ้โห้
โอ
ย
โอ้โห
้
แม่จะโว้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหเว้ย
ติดข้างฮะ
เฮ้ย
อะไรไต
โอ้
ไอ้หมูมิ่นตก
ติดท้อง
เฮ้ยวินโดดไปเอาดิ
เฮ้ยติดท้องเลยเหรอ
สามร้อยกว่าบาทเก็บให้
โอ้โห
วินโดดไปดิ
หน่อย
ไตบ้าไปแล้ว
อะไรตก
หมูมิ่นตก
อ๋อไม่ได้ตก
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดผม
อุ้ย
โห
อัดแรงกว่านี้อด
แต่อดเลย
โอ้
เอออดเลยนะติดเออโอ้โห
สีหน้าดูสีหน้า
ได้มาไง
ความภูมิใจนี้เป็นไงครับ
โอ้โห
มันมันเซอร์ไพรส์อ่ะมันสไปเซอร์ไพรส์เลย
โอ้ย ไปสเปรย์มาก
ไม่
โอ้ย
เลยเนี่ย
ไม่เข้าปากด้วยดูนี่ติดท้อง
ไม่ได้เข้า
ไม่ติด
ติด
ปาก
ท้องอ่ะ
ท้องติดท้องเฉยอ่ะ
แล้วติดแค่ตัวเดียวจริงๆ
ติดเออติดตัวเดียว
เนี่ย
โอ้ยหนังแบบ
จริงๆเลย
ตัวเดียว
อืมคือว่ายผ่านแล้วติดท้อง
อ้าวใช่
ไม่ได้กินด้วยไม่ได้กินเหยื่อด้วย
มันไม่ไปเออ
มันโฉบมันโฉบ
ประหนึ่ง
มันโฉบ
ระวัง
ประหนึ่ง
เหรอโอ้
ระวังสะบัดนะ
แบบว่า
โฉบโอ้โ
เออ
ประหนึ่งแบบว่ากำลังเก็บแล้วเหมือนแบบ
ห เออ
เชือกไปเกี่ยวโดนมันอะ
โอ
อ๋อ้ อ๋ออ๋อ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายหน่อย
เออเออ
สุดยอดสุดยอด
อ๋อ
เฮ้ยขาอ่อนเลยเหรอขาอ่อนเลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยขาอ่อนเลยเหรอ
เห็นปลาแล้ว
โอ้ว้าว
โอ้
ไม่เคยเจอ
คุ้มแล้ววันนี้
เป็นลมเลย
ค่าค่าเรือคุ้มแล้วค่าเรือคุ้มแล้ว
โอ้โ
ยอด
ไว้นี่ก่อน
ห
มากระต่ายคุ้มโคตรอ่ะวันเนี้ยมากระต่า
โอ้
เออ
ยคุ้มมาก
วันนี้วันนี้เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงครับ
ไม่เคย
โอ้โหสุดยอด
ไม่เคยได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
โอ้โ
โอ
สุดยอ้ดเนี่ยสุด
ห
ยสาย
ยอด
บ้าบอที่สุด
จ๋า
รับรองสิบโล
สิบโลโอ้โห
สิบโลแน่รอบนี้มีสิบโลแน่
รอบนี้สิบโล
ชัวร์
ยอด
สุดยอดครับ
รอบนี้ห้าโล
อ่ะทุกคนตบมือ
ว้าว
ฮ่า
สุดยอด
ไป ไปเข้าแถวไปไปเข้าแถว
สุดยอด เออ
เขาแถวถ่ายรูป
เออ
ไป
พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้าง
โอ้
ร้องไห้ยัง
โอ้น้ำตาน้ำตาคอ
เออ ไปเข้าแถวไป
เออไหนไหนมาสิ
อืม ยอดมากสุดยอดมาก
โอ้ เอาเอาเบ็ดออกยัง
ไหน
ยังไม่ได้ออกเลย
อ่ะ
เอาไปออก
โอ้โห
เอ้ยพี่หยิบมือถือเรามา
อ่ะนี่นี่นี่เอาเลย
เอ้ยพี่มือถือกล้องมาถ่ายรูปนิ่งหน่อย โอ้โหโอ้โหมันไม่พออ่ะมันต้องกล้องมันไม่พอเลยอ่ะ
อ่ะโอ้โห
กล้องมันถ่ายไม่พอ โอ้มันใหญ่จริง
มันใหญ่จริง
นี่จะตกเรือแล้วเนี่ยคนถ่ายเนี่ย
มันติดได้ยังไงวะตัวเดียว
โอ้โหมันบ้าบอมาก
ระวังสะบัดนะ
นี่มันเขาเรียกว่าดวงโคตรๆเลย
เออ
โอกาสหลุดมีสูง
จับผ้าจับผ้าจับ
แล้วก็
โอ้โห
ถ้า ถ้าเปลี่ยนมืออาจจะเรียบร้อย
เออนั่น
ยอด
ใช่
มัน
สุดยอด
ก็เราไม่รู้ไงจังหวะ
มันติดนึกว่า
สุดยอด
เพราะถ้าเปลี่ยนมือถ้าบางคนเขางัดเนี่ยคือจบนะ
อือหือ
โอ้ยมันบาด
เรื่อยๆเลยใจเย็นเฮ้ย
ใช่ไหมมันบาดไอ้หาง หางบาด
ลองมันกัด
เออใช่หางบาด
ฮะ
ผ้าไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
ถ่ายรวมถ่ายรวม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มากหนัก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> หนักมาก
หนัก ไม่ใช่ไม่ใช่เบาห้นัก
โอ
ว้า
อืมอืมเอาเอ๋ยถ่ายให้พี่เจี๊ยบหน่อย
โอ้
โอ้ยเหมือนเป็นลูกอ่ะตอนเนี้ยเหมือนมีลูกอีกคนนึงอ่ะ
เอ้ย
เหมือนมีลูกอีกคนเอามาอุ้มอ่ะ
โอ้ย คนเนี้ย
ระวังระวังระวัง
อ้วก
รักกับแคทอีกอะ
ปะหนึ่งปะหนึ่งยิ่งกว่าลูกสาวอ่ะเอาดิ
มันอ้วก
มา
คน
อ้วกแล้ว
จิ้มไปจิ้มเหงือกมัน
คนนี้คนนี้รักกับแคทแคทอีกอะตอนเนี้ย
เออ
เรามันโดดลงน้ำนะ
แคทนี่คือใคร
เอ้ยมันโดดลงน้ำไม่เอานะถือดีๆนะ
พี่
พอยังพอยัง
แคทแคทคือใคร
เอาเอาลงเอาลงเอาลงลง
เอาลงไป
ลงลงลง
โอ้ยแล้วลองลองลองวัดที่ถังอ่ะเอาไว้ไว้ที่ถัง
เออ
เออโอ้โห
โอ
โอ้ย้
ย
โอ
เกิ้นถัง
เนี่ย
ย
เลยจ้า
มันบ้าบอมากตอนเนี้ย
โอ้ย
อือ
ตายแล้วน่ะ
โอ้ยสุดยอด
ขอบคุณครับจ่ายสองสองสองมือเลย
ครับครับ
สองมือเลยสองมือโอ้
สองมือโอ้โห
ภูมิใจมากกับรอบนี้ครับผม
ภูมิใจมากรอบนี้
เอ้ยคุ้มที่มา
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มที่อ้วก
มาก
คุ้มที่อ้วกแตกอ้วกแตนกันหลายรอบโอ้ฟื้นเลยกูฟื้นเลยจากที่มึนๆอยู่เมื่อกี้กูฟื้นเลย บ้ามากบ้ามาก
ฟันมันคมมาก
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะเนี่ย
คมคมสิ แล้วตัวใหญ่มาก
อ้าว
อุ้ย
อ่ะ
โอ้ย
อาถ่ายถ่ายรูปเออเอาถ่ายถ่ายถ่าย
รูปเอ้ย กอล์ฟยังไม่ได้ถ่ายเลยขอถ่ายบ้าง
อ่ะครับ
โอ้ย
หนักเฮ้ยหนัก หนัก
อันนี้วิดีโอ
อ่า สุดยอดครับสุดยอดสิบกว่าโลครับไต่หามาให้เรานี่คือตัวที่สองของวันนี้นะครับตอนแรกมีตัวห้าโลมาแล้วตัวหนึ่งเราตกกันมาเจ็ดปีไม่เคยได้เลยสักตัวเดียววันนี้ได้
อืม
บอกด้วยนะ
สองตัวติดติด
บอกด้วยครับเจ็ดปีไม่ได้ลงกับผมนะ
เออเจ็ดปีไม่ลงกระต่ายนะเจ็ดปีไม่ลงกระต่ายนะ
อ่า
ลงกับผมแค่ลงกับผมแค่วันนี้วันเดียว
อ่า
เออวัน
เลย
วันนี้วันแรก
เดียววันแค่นั้นเอง
ผมมาวันแรกกับไต่อะไรนะ
นะไต่เต่า
ไต่ไต่เต่าผมมาวันแรกกับไต่เต่านะ
ไอ้เต่า เอาเอาเอากล้องกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
ได้สองตัวเลย เอาภาพนิ่งหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
จะจองเรือสายเต่านะ จองจองอย่างน้อยสามเดือนน่ะ
โอ้ย หนักมากหนักมากหนักมาก
หนัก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 
วันเดียวได้อินทรีสองตัวบ้าไปแล้ว
เอาเอาลงลงลงล่อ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 ง
เอาลงร่องนะ